วันนี้ plan ตอนแรกว่าจะเล่นขาแต่เอาอีกแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยเล่นก่อนวันนี้ว่าจะไปต่อยมวยครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยเดี๋ยวไปเดินตลาดศรีนครินทร์ครับ เผื่อแบบได้เดินตลาดนั้นผมว่ามีซื้อของกินแน่นอนอ่ะก็เลยแบบจะเผื่อแคลไว้หน่อยไงอ่าก็ต่อยมวยเนี่ยมันน่าจะ burn แคลได้เยอะถ้าถ้าสักต่อยสักชั่วโมงนึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเอ่อจับแคลดูว่าถ้า ถ้านับหัวใจเต้นแบบชั่วโมงนึงเนี่ยมันจะได้ประมาณกี่แคลแต่ผมว่าต่ำๆต้องมีแบบห้าร้อยอ่ะ อ่า นี่กินก่อนออกกำลังกายครับโปรตีนเวย์นมกล้วยของอะไรเนี่ยเมจิ แล้วก็อันนี้อันนี้ที่เคยบอกอ่ะเป็น บี ซี เอ เอ ครับเอาไว้กินตอนแบบ ตอนออกกำลังกายตอน cardio ตอนต่อยมวย ลดการสูญเสียกล้ามเนื้อแต่จริงๆมันก็กินเอาอร่อยกินเอาหวานๆสดชื่นไม่ได้มีอะไรมากครับ นะเดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ครับว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยอันนี้ อันนี้ผมพกติดรถตลอดครับมันจะเป็นตัว เหมือนกรวยอ่ะเอาไว้วางแล้วก็เราจะเล่นพวกแบบ footwork ได้ พวก footwork เนี่ยเหนื่อยที่สุดในบรรดาทั้งหมดและของของมวยสากลอ่ะมันจะต้องวิ่งซิกแซกวิ่งกระโดดวิ่งอะไรสลับสลับขาเพราะว่าขาเนี่ยมวยสากลมันขาตายไม่ได้ แล้วก็นวมอันนี้นวมนวมสิบหกออนเอาไว้ซ้อม นวมครับแล้วก็ มีนี่เชือก เชือกกระโดดเดี๋ยวกระโดดเชือกผมจะกระโดดเอ่อกระโดดวอร์มสิบนาทีก่อนที่จะเริ่มฝึกทั้งหมด แล้วก็นี่ รองเท้า ไนกี้ครับไนกี้รองเท้ามวยอันเนี้ยเป็นรุ่นเป็นรุ่น limited เป็นสีทองดำหาโคตรยากไม่ใช่ไม่ใช่หายากธรรมดานะหาโคตรยากคือ เอ่อรองเท้ามวยในบ้านเราอ่ะคือผมเป็นคนใส่รองเท้าเบอร์สิบสาม สิบสาม ยู เอส ก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ถ้าวัดเป็นเซนติเมตรก็คือ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเซนติเมตรก็คือไม้บรรทัดหนึ่งอ่ะ <laughs> บางคนบอกโหนี่ตีนหรือเรือ เออเป็นผมเป็นคนเป็นคนเท้ายาวด้วยแล้วก็กว้างด้วยก็เลยแบบหาไซส์รองเท้าแบบต้องแบบต้อง pre-order จากยุโรปบ้างอเมริกาบ้างหาซื้อในไทยยากมากครับเนี่ยคือข้อเสียของของคนตัวสูงไงแบบหารองเท้าโคตรยากเดี๋ยววันนี้จะให้ดูว่าซ้อมมวยสากลเนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหนแล้วมันจะเผาผลาญได้ขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวผมจะจับนาฬิกาเป็นตัว cardio แล้วก็เล่นรวมทั้งหมดเลย คือบางคนน่ะอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมต้องแบบต้องใช้เป็นรองเท้ามวยเฉพาะด้วยใช้รองเท้าพวกผ้าใบไม่ได้หรอใช้รองเท้ากีฬาปกติไม่ได้หรอคือ รองเท้าผ้าใบปกติมันก็ได้แต่ว่ามวยมวยสากลเนี่ยมันใช้มันใช้ส้นเท้าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูพื้นรองเท้าเห็นไหมพื้นรองเท้าเนี่ยมันจะมีการเว้าตรงเนี้ย อ่าเพราะว่ามวยสากลมันต้องยืนยืนจิกด้วยปลายเท้าอย่างเงี้ย ยืนยืนเหมือนจะแบบเขย่งปลายเท้านิดๆอ่าเวลาแบบเวลาเรา footwork เวลาเราแบบจะยัดอ่าแล้วขาเราเนี่ยมันต้องแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กกับพื้น เนี่ยพอใช้เป็นรองเท้ามวยอ่ะแล้วอยู่บนผืนผ้าใบบนเวทีผ้าใบเนี่ยมันจะมีความแบบจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเท้ามันจะจิกได้เยอะกว่า แล้วก็ตัวข้อเนี่ยข้อมันจะเป็นลักษณะข้อสูงครับแล้วก็พันข้อเท้าด้วย เหมือนตอนแรกที่ผมแบบเริ่มซ้อมวิ่งอ่ะผมไม่เข้าใจเว้ยว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องซื้อรองเท้าวิ่งวะรองเท้าผ้าใบอะไรก็วิ่งได้ แต่พอซื้อรองเท้าวิ่งเท่านั้นแหละผมเข้าใจเลยแบบพวกแบบ ไอ้คาร์บอนในพวกวิ่งแล้วมันเด้งๆนะมันช่วยจริงๆนะช่วยแรงถีบช่วย support ช่วยแบบโอ้โหแบบเพิ่งรู้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยโหน่าจะซื้อรองเท้าวิ่งตั้งนานแล้วคือไปใช้รองเท้าแบบรองเท้าใส่เดินเล่นวิ่งเงี้ยมันก็พังหมดอะครับมันไม่ได้มีการ support หรือมีเทคโนโลยีที่เดี๋ยวนี้รองเท้ามันก็แบบพัฒนาให้แบบว่ามีการลงแล้วมันมันซึมมันซับแรงกระแทกอย่างเงี้ย ก็จะจับเวลานะครับจับเวลาไปเรื่อยๆว่าทั้งหมด active วันนี้ตั้งแต่เริ่มโดดเชือกยันแบบต่อยต่อยเสร็จอ่ะมันเผาทั้งหมดเท่าไหร่ <coughs> น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดี นี่ครับโดดเชือกเสร็จแล้วสิบนาทีต่อไปเป็น footwork ครับ อ่ะต่อมาจะเล่นฐาน footwork ครับเห็นกรวยที่วางอยู่นี่ไหมแดงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะวิ่งสไลด์ไปแล้วก็จับเวลาครับรอบละนาทีหนึ่งสามสองหนึ่ง สไลด์ไป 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 อ่ะสไลด์กลับ เนี่ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วใครที่ไม่มีอุปกรณ์นะอยาก cardio แบบง่ายๆพื้นที่ไม่เยอะมาก เนี่ยวิ่งสลับกรวยอย่างเงี้ย สไลด์สไลด์สลับวิ่งก็ได้ ยี่สิบวิยี่สิบวิยี่สิบวิเร็ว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  สไลด์สไลด์สไลด์ ชอ ฮู ฮู โอเคครบ เนี่ยก็เล่นอย่างเงี้ยสามรอบสไลด์ไปสไลด์กลับวิ่งขึ้นวิ่งลงสลับบ้างอย่างเงี้ยสามรอบแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบอ่ะซอยขาซอยขาข้ามกรวยอีกอ่าสามสามเซตเหมือนกันมาต่อมาเป็นวิ่งสลับกรวยครับนาทีหนึ่งสามสองหนึ่งไป ไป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 เร็ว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  เนี่ยดูเอาแล้วกันว่า วิ่งสลับขาเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหนดูโซนหัวใจผมเต้นดิ จะร้อยเจ็ดสิบอยู่แล้วอ่ะ สามร้อยห้าสิบแคลแล้วครึ่งชั่วโมง โหดูเหงื่อผมดิ นี่แค่แบบโดดเชือกกับ footwork นะ ช่ำเลย นี่ถ้ามีแบบว่ามีคนจับเป้าให้ด้วยนะโห ตาย <laughs> แล้วก็ต่อยกระสอบอีกเดี๋ยวต่อยกระสอบเนี่ยจะต่อยสี่เซตครับ เอ่อเซตละสามนาทีเดี๋ยวอันนี้จะ เอ่อชกลมก่อน Shadow Boxing เป็นการวอร์มครับก็เซตละสามนาทีสองเซต วอร์มก่อนก่อนที่เราจะไปต่อยกระสอบเพราะว่าพวกแบบหัวไหล่ ข้อมืออะไรพวกนี้มันจะได้แบบอ่าเป็นการวอร์มครับ เพื่อความปลอดภัย ผ้าพันข้อมือเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญมากเวลาที่เราจะแบบฝึกชกมวย มันต้องพันครับเพราะว่าถ้าเราเอามือเปล่าไปใส่นวมแล้วชกตัวเป้าหรือกระสอบเนี่ย มือซ้นได้เลยยิ่งเป็นพวกเป้าเป้าแข็งนะ เวลาแบบอัปเปอร์คัตอย่างเงี้ยแรกๆขนาดพันมือนะแบบโหซ้นเลยแล้วตรงเนี้ยเนี่ยหลังหลังมือเนี่ยตรงตรงเขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ย ตรงที่ใส่สนับเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยแตกหมดเลยช่วงแรกๆที่ต่อยมวยอ่ะ คือนวมอ่ะนวมสิบหกออนเป็นนวมซ้อมที่หนาที่สุดแล้วนะก็ยังแตกครับเพราะว่า ผิวหนังตรงเนี้ยมันยังแบบ มันยังไม่คุ้นชินกับกับการกระแทกการต่อยอ่ะเดี๋ยวจับเวลาสามนาทีครับ เหมือนมาดูผมซ้อมข้างเวทีเลย ให้ดูหลังชกลมเสร็จครับสามสิบห้านาทีสี่ร้อยกว่าแคลแล้วเหลือแค่ต่อยกระสอบสี่ยกครับยกละสามนาที มา จับเวลาต่อยกระสอบสามนาทีครับ นี่นะรวมเวลาใส่นวมด้วย ดูโซนหัวใจผมดิ หลังจากต่อยกระสอบเสร็จ หายใจจะไม่ทันแล้วเนี่ย ต่อยกระสอบสี่ยกเสร็จ นี่เกือบเจ็ดร้อยแคลเลยนะ คือถ้าเล่นตัว Battle Rope อีกสี่เซตนี่ผมว่าน่าจะมียังไงมีเจ็ดร้อยแน่นอนอะชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าต้องไปละ มาตลาดศรีนครินทร์อ่าวันนี้กินเหลืออีกสามร้อยแคล แล้วก็ตุนตุนตุนเมื่อกี้ต่อยมวยอีกเจ็ดร้อยใช่ป่ะเหลือพันแคลวันนี้ก็หาของกิน นี่ดูมามากับแตงโม
สวัสดีครับ
แล้วก็นี่เจอ
ส้มโอครับ
ส้มโอ
เออเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่องุ่นองุ่น
องุ่น อันนี้แตงโม
ใช่
กูเป็นอะไรดีททุเรียนได้ไหม
ต้องมีต้องมีเพิ่มผลไม้เพิ่ม
ยินดีที่ได้เจอครับแหม
นี่ นี่ระหว่างสามคนนี่ผมใหญ่สุดแล้วเนี่ยตัวใหญ่
อะไรใหญ่
อ่ะดอก
ไอ้ถ้างั้นงั้นผมผมเรื่องยาวแล้วกันได้ไหม
ประตูประตูประตู
เอาแล้วผมเหลืออะไรอ่ะ
เอาโอเค
<laughs> ไม่ไม่มีแล้วนะ
เหลืออะไรเหลือเหลือ
อันนี้เน้นความหนา
อ๋อ
ชอบชอบเบิ้ลป่ะชอบ
หนาแต่สั้นก็ไม่ได้นะ
ชอบชอบเบิ้ลเครื่องป่ะ
ชอบครับ
อันนี้เสร็จเร็วอันนี้ชอบเบิ้ล
เอาเดี๋ยวช่องใหม่
เอาตั้งช่องใหม่
เนี่ยดูดิ คนเท่ๆเขาจะใส่รองเท้าสีขาวกันเว้ย
เอ้ย ขาวน้ำเงินเนี่ยจะมาซื้อมาโอ้โหขัดไม่ออกเลย
เนี่ยดู โอ้ แหมคนหล่ออะ
แต่คนคนที่เท่จริงๆเนี่ยก็จะใส่ชุดดำเนี่ย นี่เอาไว้แต่ว่ามัน loading
อันนี้เขา production อะไรกันไม่รู้เนี่ย อลังการงานสร้างมาก
เพราะว่า TikTok ดีแต่
ดูดิ
ข้อดีคือมันปั่นง่าย
รายการคน เกาหลีเหรอ
ใช่อ่าถ้าช่องเราโดนแบนมันก็กลับมาได้แต่
หรือว่าญี่ปุ่นวะเนี่ย
มันเสียง่าย เออข้างข้างไหนเนี่ยทั้งข้างนู้นก็มีข้างนี้ก็มี
เฮ้ย เราเราแพนกล้องไม่ได้ เดี๋ยวติดเขาเรื่องใหญ่
อ๋อไม่ไม่
ถามถามหน่อยดิถามหน่อยดิสารอาหารนี่แบบว่ามีมีอะไรบ้าง
ก็
วิเคราะห์วิเคราะห์หน่อยแบบ
ไฟเบอร์เน้นๆครับแตงแตงกวาฮะ
ไฟเบอร์เน้นๆ แตงกวาอ๋ออันนี้
เออ แล้วก็ใบกะเพรา
เนื้อเนื้อเนื้อป่ะเนื้อป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ไม่ใช่ไฟเบอร์
เออ เนื้อเปล่าวะ อ๋อ
fiber fiber
อ๋อ
อ๋อ
ไฟเบอร์
อ๋อต้องแบบไฟเบอร์ไฟเบอร์
fiber
ครับผม
ครับ
ครับ
เอ่อสามขวด
ไฟเบอร์ น้ำแข็งได้ครับ
เอาครับ yes
นี่ด้วยเหรอ
ใช่โปรตีนโปรตีน
นี่อันนี้ option เสริม
today protein day
เยอะมากเลยวะ
เยอะไหมก็ไม่มากนะตอนแรกตอนแรกนึกว่าจะมาแบบเบิ่มเบิ่มอะไรขนาดนี้
ไม่มาก เห็นอันนี้เห็นนี้
มามาเป็นกะละมังเลยอันนี้
เดี๋ยวอันเนี้ยอันเนี้ยอิ่มละ อันนั้นรู้อันนี้อิ่มแน่นอน
เห็นเห็นกะเพราไว้เท่าไหร่นะอันนี้มาเป็นกะละมังเลยดูเทียบเทียบเทียบกับตัวดิ
ใหญ่ใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
คุยกันยาวเลยจะเช้าแล้วเนี่ยยังไม่กลับแล้วเนี่ย ดูตอนนี้ตีสามแล้วเพิ่งกลับบ้านครับ คือวันนี้โคตรเซอร์ไพรส์เลยตอนแรกไม่คิดว่าจะเจอองุ่นผมนัดกับแตงโมไว้ว่าไปเดินตลาดรถไฟศรีนครินทร์ไปหาอะไรกินแล้วก็คุยอัปเดตเรื่องงานกันนิดหน่อยระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่หน้าร้านไอติมเนี่ยผมก็กำลังพูดว่าเอ่อวันนี้ผมเหลือโควต้ากินอีกสามร้อยแคลแล้วก็เพิ่งต่อยมวยมาอีกประมาณเจ็ดร้อยแคลรวมเป็นประมาณพันแคล แล้วก็มีผู้ชายคนนึงเอ่อเดินมาขอแตงโมถ่ายรูปผมก็คิดว่าแบบเอ้ยคงเป็น เอฟ ซี เขามั้งเออก็ไม่ได้แบบไม่ได้มองแล้วก็พอดีว่าไอ้ตัวมือถือผมเนี่ยไมค์แม่งมีปัญหาพูดแล้วไม่ติดผมก็ยืนบ่นอยู่ไมค์แม่งเป็นอะไรวะ สรุปเงยหน้าขึ้นมาเอ้าไอ้นักกล้ามปลอมไอ้องุ่นนี่ว่าคือเราก็เคยเห็นเขาใน TikTok อยู่บ่อยๆครับเขาเป็น TikToker เออเราก็เพิ่งเห็นเขาวันก่อนเนี่ยเพิ่งเพิ่งถ่ายฟีดแล้วก็เจอพอดีเลยว่าบอกเอ้า องุ่นนี่ว่าเออองุ่นเขาก็รู้จักผมเมื่อก่อนเขาก็แบบว่าเคยเออเคยเห็นผมผ่าน YouTube บ้างแต่ว่าไม่เคยเจอในชีวิตจริงกันเลยครับก็แบบโอ้โหพอเจอกันนี่แบบว่า เฮ้ยคนวงการเดียวกันน่ะก็เลยมานั่งคุยกันยาวเลยครับ แต่แบบผมไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมองุ่นถึงมีแบบคนติดตามเยอะเขาเป็นคนที่แบบสนุกอะแล้วก็ เรียบง่ายครับเป็นคนที่แบบเข้าเข้าถึงง่ายมากไม่ได้มีแบบไม่ได้มีความ act art smart dog หรือมีอีโก้อะไรเลยพอคุยไปด้วยแล้วรู้สึกแบบเออสนุกแล้วก็ชอบใน personality ของเขาอ่ะ ผมรู้สึกว่าองุ่นเนี่ยเป็นคนที่แบบเออสนุกนะแบบว่าเข้าใจเลยว่าแบบเด็ก gen ใหม่ๆที่แบบเป็น follower องุ่นเนี่ยคือเขา เขาชอบตัวตนขององุ่นไงแบบมันมันเป็นคนสนุกอ่ะเป็นช่องฟิตเนสอีกช่องหนึ่งที่ที่สนุกนะคือแบบมี activity ข้างนอกแล้วก็โอ้โหแบบกินอาหารยับเลยครับวันนี้ก็เลยไปเดินตลาดหาข้าวกินกันครับก็สรุปว่ากินกะเพราถาดกับเล้งแล้วก็เกาเหลาอีกชามนึง นั่งคุยกันยาวเลยเจอกันตั้งแต่สี่ทุ่มครับตอนนี้ตีสามเพิ่งจะกลับบ้านก็ยังไงผมก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวตัดคลิปให้ดูอีกทีนะเจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ